สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี ก็เลยเห็นบอนสีเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองนะคะ ศิลานักปราชญ์ก็ เป็นต้น บอนที่สวยมากเลยนะ เห็นในรูปก็สวยแล้ว พอเจอจริงๆนี่ก็สวยเข้าไปใหญ่เลย ก็เลยเอามา ให้ดูต้นเขานะคะ ฟอร์ม นี่ในราคาที่แบบ ถูกใจมากเลยนะคะ ราคาดีมาก ราคาน่ารัก แล้วสวยมากเลยค่ะ ดู เขากัดสี อันนี้คือเขาแยกหน่อมานะคะ แล้วก็จะมีบอนตัวอื่นด้วย อันนี้อยู่ในตู้ปลานะ เราไม่มีแบบเป็นโรงที่ว่า เขาจะ เก็บเอาไว้เป็นบ้านบอนน่ะ ไม่มีแบบนั้นนะคะ อันนี้เป็น บอนนาญี่ปุ่น ตัวนี้ก็สวย มาสีหม้อ แต่ที่ถูกใจเลยคือตัวเนี้ย สวยมากเลย ดูดิ วันนี้ก็จะพาชมสวนดีกว่าเนาะ เมื่อวานนี้นะคะ เราได้มีโอกาสไป นี่ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือ ต้นออม ไม่รู้จะตัดทิ้งก็เสียดายนะ จะขยายก็ไม่มีที่จะเก็บแล้ว ก็ตัดสินใจว่าขยายดีกว่า ให้เขาเป็นต้นมาแล้วก็คิดว่าจะเอาไปถวายที่วัดดีกว่าเนาะ ที่วัดนี่ก็มีพื้นที่นะคะ ก็ เดี๋ยวจะได้ขยายเอาไปถวายวัดกัน ตัดมาไว้ได้2วันแล้วเนี่ย แช่น้ำเอาไว้ ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็น ฟิโล ลายเมฆต้นนี้นะคะ เป็นต้นแม่เลย เป็นต้นแรกๆที่ทำคลิปเลยนะคะ ก็ต้นใหญ่ อยู่นี่ ไอใบเก่าๆอ่ะ ตัดทิ้งไปหมดแล้วนะคะ อันนี้คือตำแหน่งที่ตัดทิ้งไปนะ อันนี้ก็เป็นใบใหม่หมดเลยเนี่ย เป็นใบใหม่ ใบใหม่ขึ้นมาก็ใบใหญ่แล้วก็สวยมากเลยนะคะ ก็ยังหาที่ <laughs> ไว้ไม่ได้ก็ต้องไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะสภาพดีกว่าเดิม จะให้ดูบอนอีกนิดนึง อันนี้บอนสีเทพารักษ์ได้มาจากช่องของหวาน บ้านสวนของหวาน ก็ ชอบ แล้วก็มีต้นนี้นะคะ ของหวานบ้านสวน แล้วก็ต้นนี้ มีต้นที่แถมมาให้ด้วยนะ ใจดีมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีลูกไม้อันนี้มนต์สวรรค์ ให้ชมฟอร์มเล็กๆก่อน เดี๋ยวโตขึ้นแล้วจะสวยกว่านี้เนาะ สวยนะคะเนี่ย ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เราได้ขยายพันธุ์เอาไว้ อันนี้ก็เป็นบอนนะคะ อันนี้ม้ากันทกะ อันนี้บอนกาบอะไรก็ไม่รู้ อันนี้จอมทัพ อันนี้เป็นต้นที่ขยายเอาไว้ ตอนแรกก็เกือบจะไม่รอดแล้วแหละ แต่ก็ยังดีนะติดมาได้ต้นหนึ่ง อันนี้นะคะที่เราได้ทำคลิปเอาไปนะคะ รอดอยู่หลายต้นเหมือนกันนะอันเนี้ย อันนี้จะบอกว่า ต้นมิ้วเนี่ย จะบอกกับเพื่อนๆว่า เอาไปตากแดดร้อยฝนร้อยเนี่ย สภาพเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ สีชมพูเนี่ยคือไม่มีเลยนะคะ เป็นออมเงินไปเฉย แล้วก็สงสารน้องนะคะ เอาเข้ามา ไอ้ต้นนี้ก็เหมือนกัน นี่ต้น นี่เอาไปตากแดดมา ไม่มีสีชมพูอยู่เลยนะ เอาเข้ามาข้างในร่มนี่ดู แตกใบแบบใหญ่เลย แล้วก็ สีชมพูก็มาแล้วนะ แตกหลายหน่อเลยนะคะ เขาไม่ได้ชอบแดดร้อยนะคะ แต่เขาชอบแดด แต่ก็ไม่ได้ชอบแดดร้อยเลย อันนี้โดนหนอนกินไปจ้า เงินไหลมา แบบบ้านๆเลยนะ ตอนเอามานี่แบบยาวแล้วก็ตัดไป นี่ก็เหลือมาก็หนอนก็กินไปรอบนึงแล้ว แล้วก็เนี่ยมากินอีกเนี่ยกำลังจะโกนอีกแล้ว ย้ายที่มาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ที่ได้ขยายเอาไว้นะคะ ก็ยังไม่ได้อะไรต่อเลย เพราะว่าไม่มีเวลาเนาะ อยู่กับน้อง นี่ก็น้องนอนนะคะ ก็เลยแอบมาทำคลิปให้เพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็เป็น กวักมรกตดำนะคะ ก็แตกยอดมาแล้วจ้า นี่ค่ะ มี2ต้นนะ อีกต้นหนึ่งยัง ไม่แตกเลยอะ อันนี้เป็นออมชมพู อันนี้ก็ไปโดนแดดมานะจ๊ะ โดนแดดมานะ ก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่มีสีชมพูเลยนะ แกนมากเลย แล้วก็อันนี้เข้าร่มแล้ว เข้าร่มแล้วเขาก็จะเลื้อยเป็นผักบุ้งเลย ไม่รู้ว่าจะตัดหรือจะอะไรดี อันนี้ยังไม่ได้เอาไปลงเลยนะคะ อันนี้เป็นชบาเนาะ ที่เราทำคลิปไปนะคะ ต้นนี้ที่ทำคลิปไป นี่นะคะ แตกเรียบร้อยจ้า ก็จะเอาไปลงดินนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้มันของแถมมาจากกระถางนะคะ น่าจะเป็นต้นตีนเป็ดแหละ ก็จะว่าจะเอาไปถวายวัดเหมือนกันนะคะ ที่บ้านก็ ทนกลิ่นไม่ไหว <laughs> ถวายวัดดีกว่า จะทิ้งก็สงสารเขานะคะ โตมาขนาดนี้แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นที่มันมาอยู่ในกระถางนะคะ ก็จับเขาแยกมานะคะ เนี่ย อยู่ในกระถางเดียวกันอันเนี้ย จับแยกมานะคะ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย มาทางสวนหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นกล้วยพัดด่างนะคะ นี่ค่ะ แยกหน่อไปแล้ว2กระถางนะ อันนี้ก็ แตกขึ้นมาใหม่อีกนะ ดูเยอะมากเลยนะคะ ไม่มีเวลาแยกอีก อันนี้ก็จะเป็นผัก ปังนะคะ หรือ ผักปังกับผักขม เขา มันเป็นอย่างเดียวกันหรือเปล่า น่าจะใช่นะ รูปร่างเหมือนกัน อันนี้ผัก ปังหูกวางนะคะ เอามาให้น้องกินเนาะ อันนี้เป็น ออมชมพูด่างที่พิงสปอตที่เราขยายไปนะคะ อันนี้ก็เป็นมอนสเตอร่า อันนี้เป็นกรีนสเปซนะจ๊ะ ก็ยังไม่ได้ นี่หนอนเพิ่งเอาไปเมื่อกี้นี้เอง หนอนมันกินเนี่ยดู นี่ออมเงิน ออมชมพูอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ฟิโลที่เรา ขยายเอาไว้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยอ่ะ ไม่มีเวลามากๆเลย นี่ ให้ดูให้ชมสวน ก็จะเป็นบอน บ้านๆ นี่สิงหโมลา อันนี้ก็เป็นกล้วยพัดด่างเหมือนกัน อันนี้ด่างสวยนะ ต้นเนี้ยด่างสวยมีลูกแล้วด้วยนะ ลูกก็ด่างฮาร์ปมาเลย โอเคค่ะ คลิปวันนี้ก็พาชมสวนนะ ไม่มีอะไรมาก ไม่รู้จะทำคลิปอะไรอ่ะ แต่ก็อยากจะทำ อันนี้ก็เกล็ดแก้วมังกร หรือเกล็ดมังกรก็ไม่รู้ลืมไปแล้ว สวยนะคะ ตอนแรกมาโทรมเลย แล้วก็ตัดไปตัดไป แล้วก็เอามาไว้ในซ้อนกระถางนี้ ตอนนี้กระถาง ลากทะลุกระถางนี้ไปแล้วนะคะ สวยค่ะ ใบเขาจะแบบกรอบๆอ่ะ เวลาบีบเข้าไปก็แปะแปะแปะ ก็จะเป็นบอน พยายามขยายพื้นที่ อันนี้เดหลีด่าง นี่กวัก อันนี้มีมังคุดด่างด้วย ค่ะ ต้นไม้ก็ที่บ้านก็จะมีประมาณนี้นะคะ ชมสวนหย่อมเล็กๆ น่ารักน่ารัก พอผ่อนคลายนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้ว โอเค สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย